สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Doppio Tech Learning นะครับกับผมโอนะครับ วันนี้เราอยู่กับ EP ที่ สาม นะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ API Testing โอเค ทีนี้วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ เคยถูกถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน งานที่ตัวเองทำอยู่ หรือว่าแม้แต่ตอนที่ไปสัมภาษณ์งาน หรือแม้แต่ในตอนที่อ่าน job description ของ job ต่างๆนะครับว่า เคยมีประสบการณ์ทำงาน API testing ไหมนะครับ test API testing เป็นหรือเปล่านะครับทำ automation บน API testing เป็นไหมนะครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่า API testing มันคืออะไรนะครับแล้วก็การทำ automation บน API testing เนี่ยมันทำงานยังไง นะครับโอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของการทำ automation automation เนี่ยบน API testing เนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าตัว API เนี่ยมัน มันคืออะไรนะครับคำว่า API เนี่ยมันมักจะมาคู่กับคำอีกคำหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามักจะได้ยินมันมาคู่ๆกันนะครับกับนั่นก็คือกับคำว่า Web Service นะครับ ทีนี้ มันแตกต่างกันยังไงนะครับในคำว่า API กับคำว่า Web Service นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยมักจะเหมารวมมันไปว่ามันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะ API testing ก็คือ Web Service Testing ทีนี้ต้องบอกว่า มันก็มีความต่างกันอยู่นิดนึงนะครับระหว่างคำว่า API กับคำว่า Web Service คำว่า API เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Application นะครับ Programming แล้วก็ Interface นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็หมายความว่า ส่วนที่ทำหน้าที่ติดต่อระหว่างโปรแกรม สอง โปรแกรม หรือว่า ระบบ สอง ระบบนั่นเองนะครับ ทีนี้ ถามว่าแล้วมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับคำว่า Web Service นะครับ ถ้าเรามอง Web Service จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการติดต่อกันระหว่างระบบ สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Client กับ Web Server นะครับ หรือว่าตัว ในส่วนของระบบระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการใช้ Web Service ในการติดต่อกับระบบอีกระบบหนึ่งผ่าน network แล้วก็ผ่านโปรโตคอล HTTP นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองการทำงานของ Web Service จริงๆเนี่ยเราจะพูดได้เลยว่ามันก็คือ API ชนิดหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างระบบ สอง ระบบ หรือโปรแกรม สอง โปรแกรม หรือแอปพลิเคชัน สอง แอปพลิเคชันก็แล้วแต่นะครับ แต่ ในส่วนของ Web Service เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันผ่าน network ถูกไหมครับ แต่ในนิยามของ API จริงๆมันกว้างกว่านั้น เพราะว่าตัว API ไม่ได้จำกัดว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลนี้จะต้องทำผ่าน network เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยพูดได้ว่าตัว Web Service เนี่ยจริงๆมันก็คือ API ชนิดหนึ่งนั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่า API บนโลกนี้มีแค่ Web Service นะครับ ทีนี้ถ้าเรากลับมาพูดกันในลักษณะของสายงานของ QA เนี่ย ในสายงานของ QA เนี่ย หลักๆ งานที่เราจะเจอประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมักจะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของตัว Web Service นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดคำเรียกรวมๆเกิดขึ้นมาว่าคำว่า API testing นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาเราได้ยินคำว่า API testing ในสายงานของ QA เนี่ยมันมักจะหมายถึง ในส่วนของตัว Web Service Testing นะครับ ซึ่งตัว Web Service Testing เนี่ยมันก็ถูกแบ่งออกตามประเภทของ Web Service อีกนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าตัว Web Service เนี่ยถ้าเราแบ่งประเภทมันออกมาเนี่ยมันจะแบ่งได้อีกประมาณ สองสาม ประเภทหลักๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกันว่าแต่ละประเภทมันคืออะไร แล้วก็แต่ละประเภทมันจะเจอได้ไงในสายงานไหนบ้างนะครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรา จะมาลองติดตั้งตัว เอ พี ไอ ที่เราจะใช้ในการ เรียนใน อี พี นี้กันก่อนนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็น่าจะสามารถใช้ เอ พี ไอ ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าในจุดประสงค์ของการ เรียนใน อี พี นี้เนี่ย เพื่อให้มันง่ายแล้วก็ สะดวกแล้วก็ครอบคลุมกับหลาย ๆ อย่างที่เราอยากจะสอนนะครับ เราก็จะใช้ตัว เอ พี ไอ ที่ทาง Doppio ทำขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้ในตอนนี้เราจะมาลอง start ตัว เอ พี ไอ ขึ้นมาในเครื่องเรานะครับ เพื่อให้เราสามารถ มีเหมือนเป็น เอ พี ไอ Server รันอยู่ในเครื่องตัวเราเองเลยนะครับ ขั้นแรกให้ทุกคนเช็คนะครับว่าในเครื่องตัวเองมี Java install อยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะไม่ได้มีการ พูดถึงการ install Java ใน ตัว อี พี นี้นะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ตัว วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ แต่ว่าวิธีลง Java ก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่าจะเป็น Mac นะครับ ถ้าให้แนะนำก็แนะนำให้เป็นตัว Java เวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ละกันนะครับ แต่ว่าใครจะลองใช้เวอร์ชันที่สูงกว่าก็ได้นะครับ อันที่ สอง ก็คือให้ไป Download ตัว Java Application File หรือว่า Jar File นะครับ จากตัว ใต้ YouTube Description ในคลิปที่กำลังดูอยู่เนี่ยนะครับ จะได้ไฟล์ชื่อ doppio underscore api jar มานะครับ โอเค ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ย หรือว่าใน อี พี นี้ทั้งหมดเนี่ย ผมจะใช้ตัว Mac เป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมถนัดใช้ Mac มากกว่า Windows นะ แล้วก็ในแง่ของการ เขียนโค้ด หรือว่าการลองใช้ Postman ในการยิง เอ พี ไอ หรือการ start เอ พี ไอ ต่างๆ ก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ในส่วนของ Mac กับ Windows โอเค ทีนี้ ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ เปิดตัว Terminal หรือว่า Command Line ขึ้นมานะครับ ถ้าใครใช้ Mac ก็เป็น Terminal นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Windows ก็เปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมา ทีนี้วิธีที่จะเช็คว่าเรามี Java ลงอยู่อย่างถูกต้องนะครับ ก็ง่ายๆครับ พิมพ์ว่า Java ลบ version นะครับ แล้วก็ enter ถ้ามันขึ้นไปประมาณเหมือนบอกชื่อเวอร์ชันมานะครับ ก็ แปลว่าเรามี Java ลงอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีที่เราจะ start ตัว เอ พี ไอ ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆไปที่โฟลเดอร์นะครับ ก็คือใช้ command line หรือว่าใช้ terminal เนี่ยไปที่โฟลเดอร์ที่มีไฟล์ .jar ที่เรา Download ไว้อยู่นะครับ ของผมเนี่ยก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าผมลองอ่าเป็น Mac ก็ ls นะครับ star jar ดู ผมจะเจอว่ามีไฟล์ doppio underscore api jar อยู่นะครับ ในโฟลเดอร์ปัจจุบันคือโฟลเดอร์ที่ชื่อโค้ดของผมเนี่ยนะครับ ทีนี้วิธีที่จะ start เอ พี ไอ ขึ้นมาก็ค่อนข้างง่ายมากนะครับ เราก็แค่พิมพ์ว่า java ลบ jar นะครับ แล้วก็ doppio underscore api jar แค่นี้เองครับ แล้วกด enter นะครับ ถ้ามันขึ้นคำว่า spring นะครับ แล้วก็มีอะไรหน้าตาประมาณนี้ออกมา แปลว่าน่าจะสามารถ start ได้สำเร็จนะครับ วิธีที่จะลองอีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็นการ double check ว่าตัว เอ พี ไอ ของเรา start ขึ้นมาได้จริงหรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนๆ เปิดหน้านี้ค้างไว้นะครับ ไม่ต้อง stop หน้านี้ แล้วก็ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล localhost colon แปดศูนย์แปดสอง นะครับ นั่นคือพอร์ตของ เอ พี ไอ ที่เรารันอยู่นะครับ แล้วก็ slash asset เติม s นะครับ แล้วลองกด enter ดู ถ้ามันขึ้นเป็นข้อความประมาณว่า status error you do not have access to this resource นะครับ แปลว่ามันใช้งานได้แล้วนะครับ แม้ว่ามันจะเป็น error ก็ตาม เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อว่าทำไมมันถึง error นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย น่าจะแปลว่าตัว เอ พี ไอ server start ขึ้นมาในเครื่องของเพื่อนๆได้ สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้ start ตัว เอ พี ไอ ขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมอยากให้เพื่อนเพื่อนลงโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ใช้ทำ test ตัว เอ พี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่น่าจะเป็นที่นิยมสุดละนะครับในตอนนี้ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของการทำ manual นะครับ แล้วก็มีการสามารถใช้ในส่วนใช้ในการทำตัว Automate ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ตัวที่เราจะใช้ที่ชื่อ Postman เนี่ยนะครับ เราจะใช้มันเพื่อลองเล่นกับ เอ พี ไอ ในส่วนของ Manual เป็นหลักนะครับ ส่วนในส่วนของการทำ Automate เนี่ย เราจะไม่ได้ใช้ Postman กันนะครับ เราจะใช้เป็นตัว Robot Framework เหมือนที่ผ่านๆมาใน อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาที่เว็บนะครับ ที่ชื่อ postman dot com นะครับ แล้วก็ slash download เติม s นะครับ แล้วก็ Download ตัว Postman ไปติดตั้งในเครื่องนะครับ อันนี้ของผมเป็น Mac ซึ่งติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็น Windows ก็ Download เป็นเวอร์ชัน Windows นะครับ แล้ววิธีติดตั้งก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็เหมือนติดตั้งแอปพลิเคชันทั่วไปเลยนะครับโอเค ทีนี้พอเพื่อนๆติดตั้งตัว Postman เรียบร้อยเนี่ย เราเปิดหน้าต่างของ Postman ขึ้นมานะครับ หน้าต่างของ Postman เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลากเข้ามาให้ดูนะครับ เพื่อนๆเปิดมาเพื่อนๆจะพบหน้าอ่าหน้าจอประมาณนี้นะครับ ซึ่ง วิธีการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างง่ายนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะยิง เอ พี ไอ อะไร เพื่อนๆสามารถเปิดกดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ว่าจะยิง เอ พี ไอ ไปที่ไหนนะครับ ยิงเป็น get post put delete หรือยังไงนะครับ แล้วก็มีใส่ header ใส่ body อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าเพื่อความง่ายในการเรียนเนี่ย ผมได้มีการทำตัว collection สำเร็จรูปไว้ให้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องมาสร้าง request ทีละอันนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับไปที่ใต้ลิงก์ของตัว YouTube นะครับ แล้วก็ Download ตัว Postman นะครับ Postman Collection นะครับจะเป็นไฟล์ที่อยู่คู่กับตัว ดับเบิลยู เอ พี ไอ ดอท จา นะครับ เป็นไฟล์ Postman Collection นะครับ ก็ชื่อไฟล์นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดดูก็คือเป็น W A P I Learning นะครับ แล้วก็ Postman Collection ตัวนี้นะครับ ทีนี้ วิธีใช้งานนะครับ ก็เราเปิด Postman ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่ เลือกไปที่ import นะครับ เลือกไปที่ import หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลากไฟล์ Postman Collection เนี่ยเข้ามาวางนะครับ พอลากเข้ามาวางปุ๊บ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่เลือกว่า import เข้าไปนะครับ มันก็จะมี collection เกิดขึ้นมานะครับ ชื่อ Doppio เอ พี ไอ Learning นะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมาถึงตรงนี้เนี่ย แล้วเพื่อนๆลองกดไปดูแต่ละอัน มันก็จะมี การเรียก เอ พี ไอ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นเรียกตัว login to get token นะครับ มันก็จะยิงไปที่ localhost แปดศูนย์แปดสอง นะครับ slash login นะครับ ถ้าเป็น get all asset นะครับ ก็เรียกไปที่เป็น get นะครับ localhost แปดศูนย์แปดสอง slash asset นะครับ มีหลากหลายแบบ โอเค <coughs> ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆมาได้ถึงตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตัว เอ พี ไอ นิดนึงนะครับ ว่า เอ พี ไอ ที่เพื่อนๆเพิ่งจะสตาร์ทมันขึ้นมานะครับ ที่เพื่อนๆที่เราสตาร์ทกันขึ้นมาใน Terminal เนี่ย มันเป็น เอ พี ไอ ที่ทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็หลักๆเลยนะ ผมอธิบายเป็นโดยการวาดแบบนี้ละกันนะครับ ว่ามันเป็น เอ พี ไอ ที่เอาไว้ เป็นเหมือน manage ในส่วนของตัวสินทรัพย์ของบริษัทก็แล้วกัน ว่าบริษัทมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มีเครื่องคอมกี่เครื่องอะไรเงี้ย ทีเนี้ย เอ พี ไอ หลักๆนะครับ มันก็จะมี เอ พี ไอ ที่เป็น get นะครับ แล้วก็เป็น slash asset นะครับ เพื่อเอาไว้ get all asset of company นะครับ ก็คือจะ return เป็นรายการสินทรัพย์ทั้งหมดที่บริษัทมีนะครับ แล้วก็จะมีอีก เอ พี ไอ หนึ่งนะครับ เป็น post slash asset นะครับ เอาไว้สร้างสินทรัพย์ใหม่นะครับ ก็คือ create new asset นะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า put นะครับ put เนี่ยก็จะเป็นการ modify นะครับ สินทรัพย์ที่มีอยู่แล้วนะครับ แก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มี delete นะครับ มี delete ที่จะเป็นในส่วนของการ ลบสินทรัพย์นะครับ delete asset นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี เอ พี ไอ ที่ เพื่อนๆจะได้ใช้อีก สอง ตัวนะครับ เป็นตัวย่อยนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่า get นะครับ แต่ว่าเป็น slash asset type นะครับ ตัวเนี้ยจะเอาไว้ get definition นะครับ definition ของ asset type นะครับ อาจจะงงนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพอลองไปเล่น เดี๋ยวน่าจะไม่งงนะครับ ก็คือคร่าวๆก็คือเวลาที่เรา get asset มาเนี่ย มันจะบอกรายการสินทรัพย์มานะครับ ซึ่งสินทรัพย์แต่ละตัวเนี่ย มันจะมีการบอก type มา โดย type เนี่ย มันจะไม่ได้บอกมาว่าเป็น mobile เป็นคอมพิวเตอร์ เป็นอะไรอย่างนี้ มันจะบอกมาเป็นเลขนะครับ เช่น asset type หนึ่ง asset type สอง asset type สาม อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า asset type หนึ่ง คืออะไรนะครับ เราสามารถไปเรียกที่ get asset type นะครับ แล้วมันจะ return รายการเป็นการ mapping ระหว่างเลข ไอ ดี ที่เราได้มาในในตัว get asset นะครับ คู่กับตัว นิยามหรือ description ของมันว่า โอเค เลขหนึ่งนะครับ คือ mobile เลขสองคือ laptop อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอีก API หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น API ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเป็น API ที่จะเป็น post นะครับ แล้วก็ slash login นะครับ เพราะว่าเราก็คงไม่อยากจะให้ ใครก็ตามนะครับ สามารถมาเรียกตัว API ข้างบนของเรานะครับ มาลบสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์อะไรได้ โดยไม่ได้มีการป้องกันอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี API ที่ชื่อ login นะครับ เพื่อเอาไว้ในการ login โดยสิ่งที่เราทำก็คือเราจะบอก username นะครับกับ password เข้าไปนะครับ แล้ว API นี้เนี่ย มันจะ return สิ่งที่เรียกว่า token กลับมาให้ นะครับ พอ API return สิ่งที่เรียกว่า token กลับมาให้เนี่ย เราก็จะสามารถเอาตัว token เนี้ย ไปใช้เวลาที่เราเรียกตัว API ทั้งหลายข้างบนนี้ได้ เพื่อเป็นการแสดงว่า เราได้ล็อกอินมาแล้วจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่คุ้นชินกับคอนเซปต์ของโทเค็นนะครับ ก็หลักการง่ายๆเลยนะครับโทเค็นก็เหมือนการที่ เรา เรามี username กับ password นะครับ เราก็เอา username กับ password ของเราเนี่ยไปเหมือนไปล็อกอินนะครับ ระบบเนี่ยที่ทำการล็อกอินเนี่ยก็จะทำการ return สิ่งที่เรียกว่าโทเค็นซึ่งเป็นเสมือนบัตรผ่านนะครับ เหมือนบัตรผ่านประตูให้เรานะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะไปเรียกตัว API อะไรก็ตามที่มันมีการป้องกันว่าต้องเป็นคนที่มีสิทธิ์เท่านั้นนะถึงจะสามารถใช้งานได้ เราก็จะมีการบอกเจ้าตัวโทเค็นเนี่ยนะครับไปใน header นะครับของ request นะครับเพื่อเป็นการบอกว่า ฉันเป็นคนที่ล็อกอินมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ทำให้ API ที่ที่มันโดนคุ้มครองอยู่นะครับ มันสามารถรู้ได้ว่าคนที่เรียกเนี่ยล็อกอินมาแล้วหรือยังไม่ล็อกอินนะครับ ซึ่ง ถ้ามีการใส่โทเค็นที่ถูกต้องไปเนี่ย พวก API ที่มีการคุ้มครองให้คนที่มีสิทธิ์เท่านั้นใช้ได้เนี่ย ก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เป็นคนที่ล็อกอินมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับคร่าวๆ ทีนี้ นะครับ สมมุติว่าผมลองเล่น API แรกสุดก่อนนะครับ ก็คือ get all asset นะครับ ก็คืออยากเรียกดูสินทรัพย์ทั้งหมดของบริษัทนะครับ จะเห็นว่า request มันง่ายมากเลยนะครับ ก็คือเป็นแค่ http localhost แปดศูนย์แปดสอง slash asset นะครับ แล้วก็ type เป็น get นะครับ ทีนี้มันจะมีในส่วนของ header นะครับ ถ้าดู header เนี่ย มันจะมีในส่วนของ token อยู่เห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นเลขอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโทเค็นที่เก่าแล้วนะครับ โทเค็นนี้ไม่น่าจะใช้งานได้ละ ทีนี้ผมลอง ผมลองไม่ใส่โทเค็นก่อนแล้วกัน ผมก็ติ๊กออกไปนะครับ อันนี้เหมือนกับเป็นการที่ส่ง request ไปโดยไม่ใส่โทเค็นนะ ผมก็กด send นะครับ มันก็จะได้ error กลับมาเห็นไหมครับว่า status นะครับเป็น error นะครับ message ก็คือ you do not have access to this resource นะครับอ่า status code เป็น สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ unauthorized นะครับ ก็คือไม่มีสิทธิ์เข้าใช้งานนั่นเอง ทีนี้สมมุติผมใส่โทเค็นเข้าไปนะครับ แต่ว่าก็เป็นโทเค็นแบบที่ มั่วๆขึ้นมานะครับ มันน่าจะเป็นโทเค็นที่ใช้งานไม่ได้แล้วแหละนะ ผมก็ลองติ๊กแล้วใส่โทเค็นเข้าไป แล้วผมยิงอีกรอบหนึ่งนะครับ กด send ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า response มันก็จะบอกว่า error อยู่ดีนะครับ ก็คือ you do not have access to this resource อยู่ดี เพราะว่าโทเค็นนี้มันไม่ใช่โทเค็นที่ valid นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วผมจะทำยังไงนะครับ ที่ผมจะได้โทเค็นที่มัน valid ออกมานะครับ ผมก็ต้องไปทำการเรียก API ที่ชื่อ login นะครับโอเคตัว login ตัว login ก็จะเป็นตัว post นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่า localhost แปดศูนย์แปดสอง slash login นะครับ ทีนี้ถ้าผมกดมาที่ตัว body ของ post นะครับ เพราะว่าตัว post มันจะมี body ได้นะ body เนี่ยมันจะให้ใส่ username นะครับกับ password เข้าไปนะครับ username ที่ถูกต้องนะครับก็คือ doppio นะครับ password คือ webuild base qa ตัวเล็กตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าผู้ชมมองไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงโอเค ทีนี้ผมลองล็อกอินแบบที่มันผิดก่อนละกันนะ ถ้าผมล็อกอินแบบผิดๆนะ ผมใส่ผมใส่อะไรเข้าไปใน username นะ แล้วลองกดล็อกอินนะครับ สิ่งที่มัน error ก็คือบอกว่า error นะครับเป็น invalid username or password นะ ก็คือล็อกอินไม่ได้นั่นเองนะ ผมก็ไม่ได้โทเค็นถูกไหม แต่จุดประสงค์ของเราคือเราอยากได้โทเค็นเพราะนั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นการใช้ในส่วนของตัว username password ที่ถูกนะครับ username doppio password webuild base qa นะครับ เราลองกด send ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะได้ message กลับมานะครับ status เป็น success นะครับ แล้วจะใน message เนี่ยมันจะได้อะไรที่มันดูเป็นเลขมั่วๆออกมานะครับ ตัวเนี้ยคือตัวโทเค็นที่ทาง system มันได้ generate ออกมาให้เรานะครับ ซึ่งโทเค็นนี้เนี่ย ตอนนี้เนื่องจาก API เราเขียนมาเป็นแบบง่ายๆนะครับ โทเค็นนี้คือโทเค็นที่ใช้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ไปจนเมื่อไหร่นะครับ ก็ใช้ได้ไปจนกว่าที่เราจะไปปิดตัว API ที่รันอยู่ใน terminal นะครับ นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ถ้าถ้าตัวนี้มีการปิดและสตาร์ทขึ้นมาใหม่นะโทเค็นที่เราเคยใช้ได้เนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ หรือว่าในส่วนของถ้ามีการยิงนะครับล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าโทเค็นมันจะเปลี่ยนนะครับ การที่โทเค็นมันเปลี่ยนเนี่ย มันจะเป็นการที่โทเค็นเดิมก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า API เนี่ยเราเขียนไว้แบบอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือถ้ามีการล็อกอินซ้ำเข้าไปเนี่ย ตัวโทเค็นเดิมของการล็อกอินครั้งที่แล้วก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอผมล็อกอินแล้วผมได้โทเค็นเนี่ย ผมก็ทำการ copy นะครับ copy โทเค็นตัวนี้นะครับ ผมเอาไปที่ตัว get นะครับ แล้วผมเอาโทเค็นนี้ไปใส่แทนโทเค็นเดิมนะครับ ในส่วนของ header นะ แล้วก็ตัวโทเค็นนะครับ หลังจากนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือยัง call ไปที่ get อ่า localhost แปดศูนย์แปดสอง slash asset เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมลองกด จะเห็นว่าตอนนี้มันจะได้ response ออกมานะครับ response ก็จะเป็น asset ทั้งหลายของบริษัทนะครับ เช่น asset ไอ ดี เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง asset name เป็น MacBook Pro อันนี้คือ asset type ที่ผมพูดถึงนะครับ ว่ามันจะไม่ได้บอก type มาว่าเป็น laptop หรือ mobile นะครับ มันจะบอกมาเป็นเลข เช่น asset type หนึ่ง asset type สอง นะครับ asset type สาม นะครับ แล้วก็ มันก็จะในในตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ สี่ asset นะครับ ก็คือ เอ ศูนย์ อ่ามี ห้า asset นะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ มันก็จะเป็น list ของ asset ไปนะครับ นี่คือ หนึ่ง ก้อนนะครับ นี่คือ หนึ่ง ก้อน โอเค นะ ทีนี้ ในส่วนของการสร้าง asset ใหม่นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามีโทเค็นอยู่ละนะ โทเค็นตราบใดที่เราไม่ได้ไปปิด เอ พี ไอ หรือเราไม่ได้ไปล็อกอินใหม่เนี่ย โทเค็นนี้จะยังใช้ได้อยู่นะ ผมก็เอาโทเค็นเดียวกันที่ผมใช้ยิง get เนี่ยนะครับ ไปที่ตัว create new asset นะครับ ตัว create new asset ตัวนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับตัว get เลยนะครับ แต่ว่า method มันจะเป็น post นะครับ post slash localhost แปดศูนย์แปดสอง slash asset นะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนของตัว body นะครับ ถ้าเราดูในส่วนของตัว body นะ body มันก็จะมีบอกว่าเราจะสร้าง asset ไอ ดี ด้วย ไอ ดี อะไรนะครับ สมมุติเราสร้างด้วย เอ เก้า เก้า ซี นะครับ asset name นะครับ จะให้ตั้งเป็นอะไร MacBook Pro เอ็ม วัน asset type เป็น หนึ่ง นะครับ in use เป็น true นะ สมมุติเอาแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราไปที่ในส่วนของตัว header นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีโทเค็นเก่าคาอยู่นะ ซึ่งถ้าสมมุติเรายิงไปเลย โดยเราไม่แก้โทเค็นนะครับ มันก็จะได้ error เหมือนเดิมนะครับ ว่าเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าโทเค็นคุณไม่ถูกนะ ผมก็เอาโทเค็นที่ผมไป get มา ไปเอามาจากตอน get นะครับ ใส่เข้าไปแทน แล้วผมลองยิงสร้างเข้าไปนะครับ status มันจะบอกว่า success นะครับ ก็คือสร้างสำเร็จละ ทีนี้ถ้าผมอยากรู้ว่ามันสร้างสำเร็จจริงหรือเปล่า ผมสามารถกลับไปที่ตัว get นะครับ แล้วจากเดิมนะครับ มันมีถึง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ถึง เอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เนอะผม ยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัวใหม่งอกขึ้นมาเห็นไหมฮะ เป็น Asset ไอ ดี เอ เก้า เก้า ซี MacBook Pro เอ็ม วัน ตามที่เราสร้างไปนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ นอกจากนั้นเนี่ย คือสมมุติผมจะสร้างซ้ำนะครับ สมมุติผมไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะ ตัวนี้ผมจะสร้างซ้ำอีกนะครับ เอ เก้า เก้า ซี MacBook Pro เอ็ม วัน แล้วผมกดซ้ำไปนะครับ มันก็จะมีการบอกด้วยว่า fail นะครับ ไอ ดี เอ เก้า เก้า ซี เนี่ยมัน already exist แล้วนะครับ ให้ใช้ ไอ ดี อื่นแทนนะครับ ไอ ดี ซ้ำกันไม่ได้ว่างั้นเถอะ โอเค นี่คือตัว post นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาลองเล่นตัวในส่วนของการ modify asset กันบ้างนะครับ ผมก็ไปกดที่ modify asset นะครับ แล้วผมก็มาดูในส่วนของตัว body ก่อนนะครับ มันจะเป็นใน method มันจะเป็น put นะครับ แล้วก็เป็น แปดศูนย์แปดสอง slash asset เหมือนกันนะ ทีนี้มันก็บอกว่า เราถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเราต้องใส่ asset ไอ ดี เข้าไปนะครับ ว่าเราอยากจะแก้ asset ไอ ดี อะไร สมมุติผมอยากแก้ asset ไอ ดี เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วกัน เพราะว่าผมรู้ว่าตอนที่ผม get มาเนี่ย ตอนอันนี้คือ get นะครับ มันมี เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ อยู่เป็น MacBook Air นะครับ สมมุติผมบอกว่าผมอยากเปลี่ยนนะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นอ่า MacBook Air นะครับ แต่ว่าเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะ ทีนี้ ผมก็ใส่ไปมันจะคล้ายๆกับตอนสร้างเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว modify นะ ใน header มันก็จะมีโทเค็นเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เป็นโทเค็นเก่าอยู่นะ ผมยังไม่ได้ไปก๊อปของใหม่มาใส่ ซึ่งถ้าผมกด send request เลยเนี่ย มันก็จะบอกว่าเข้าไม่ได้อยู่ดี ผมก็ต้องเปลี่ยนโทเค็นก่อนนะ เปลี่ยนโทเค็นเป็นโทเค็นที่ผมมั่นใจว่าใช้ได้จากการล็อกอินครั้งล่าสุดนะ ผมก็กดไปนะครับ มันก็จะบอกว่า success นะครับ แล้วมันก็จะมีการบอกว่า asset ไอ ดี will not change in any case นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนแค่เวลาอัปเดตเนี่ยมันจะสนใจ มันจะใช้ asset ไอ ดี เป็นตัวหาเฉยๆนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยน asset ไหน แล้วมันก็จะแก้แค่ สาม ค่านี้นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง asset ไอ ดี ได้นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของตัวถัดไปนะครับ ก็คือตัว delete สมมุติว่าเราอยากจะ delete อะไรออกนะ ก็คือ อ่าตัว delete เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเวลา method เป็น delete แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีการใส่โทเค็นเข้าไปใน header ตามปกตินะครับ แบบนี้ แต่ว่า slash asset เนี่ยมันจะตามด้วยชื่อ ไอ ดี ที่เราต้องการ delete เลยนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมต้องการลบ เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ผมก็ใส่ ไอ ดี เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ไปเลยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดไม่ได้แก้โทเค็นเนอะแล้วอยู่ดีมายิงมันก็จะบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะลบอันนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดแก้โทเค็นเป็นตัวที่ถูกนะครับ แล้วก็เรามาลองยิงเป็น delete นะครับ ลบ asset เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วผมกด send นะครับ มันก็จะบอกว่า success ทีนี้ถามว่า success แล้วผมต้องการ make sure เนี่ย ผมก็กลับไปที่ get all asset นะครับ ซึ่งของเดิมที่เราเคย send เอาไว้เนี่ย ที่เราเคยได้ response จะมี เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าผมกด get อีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัว เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เนี่ยมันหายไปละ มันเป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็ เอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เลย นะครับ โอเค ทีนี้มันจะมีตัว เอ พี ไอ อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกนะครับ get asset type ก็คือเวลาที่เราได้ asset type มาเป็น สอง เป็น หนึ่ง อะไรเงี้ย เราไม่รู้ความหมายของมันนะ ผมเลยทำ เอ พี ไอ ง่ายๆขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ get asset type วิธีการก็คือ get นะครับ แล้วก็ http localhost แปดศูนย์แปดสอง slash asset type นะครับ ในส่วนของ header เนี่ย ผมบอกผมตั้งไว้ว่าตัว asset type เนี่ย ผมไม่ได้ protect มันด้วย token เพราะนั้นไม่ต้องใส่ token ไปก็ได้นะครับ ก็คือกดยิงไปเลยนะครับ มันก็จะมีการบอกกลับมาว่า type ไอ ดี หนึ่ง คือ laptop นะครับ type ไอ ดี สอง คือ mobile แค่นี้เอง ตัวนี้เป็น เอ พี ไอ ตัว เดียวนะครับในในในเซตทั้งหมดนี้นะครับ ที่ไม่ได้ถูก protect โดย token นะครับ ไม่รวม login นะครับ เพราะว่า login เป็นตัวที่เอาไว้ get token อยู่แล้ว ที่โดยการบอก username password ไป นะอยากให้เพื่อนๆลองเล่นตัว เอ พี ไอ เนี่ยนะครับ ก็ลองอสร้าง asset ใหม่ ลบ asset เดิมนะครับ modify asset delete asset นะเล่นใน Postman อย่างที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับ ให้พอทำความเข้าใจและเห็นภาพก่อนว่าตัว เอ พี ไอ ที่เรากำลังจะลองทำ automate กันเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าเราจะใช้ Robot Framework มาลอง automate มันยังไงบ้าง นะครับ โอเค